หมูเด้งฟีเวอร์เปิดตัวแคมเปญ Tops หมูเด้ง and Friends ร่วมฉลองหมูเด้งครบรอบ 4 เดือน ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตในเครือเซ็นทรัลรีเทลร่วมฉลองหมูเด้งอายุครบ 4 เดือน ดึงซอฟต์พาวเวอร์หมูเด้งสร้างแบรนด์ love ผ่านกลยุทธ์ Collaborative Marketing ผสานแนวคิด CSR เปิดตัวสินค้าคอลเลกชันใหม่ พร้อมรับฟรี ตั๋วเข้าชมหมูเด้งผ่านแคมเปญ TOPS หมูเด้ง and Friends นำรายได้ส่วนหนึ่งสมทบทุนช่วยผู้ประสบภัย และการอนุรักษ์สัตว์ป่าของไทย วันนี้นะคะที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ท็อปส์ผู้นำธุรกิจเชนซูเปอร์มาร์เก็ตในประเทศไทย ภายใต้เซ็นทรัลฟู้ดรีเทลกรุ๊ปในเครือเซ็นทรัลรีเทลร่วมกับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ ภายใต้องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ต่อยอดปรากฏการณ์ซอฟต์พาวเวอร์หมูเด้งฟีเวอร์ค่ะ เปิดตัวแคมเปญ Tops หมูเด้ง and Friends ร่วมฉลองโอกาสหมูเด้งครบรอบ 4 เดือน ชูกลยุทธ์ Collaborative Marketing พร้อมผสานแนวคิดคืนกำไรสู่สังคม โดยให้ลูกค้าได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนสังคม ผ่านการช็อปสินค้าในคอลเลกชัน รายได้ส่วนหนึ่งสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และสนับสนุนการอนุรักษ์สัตว์ป่าของไทย พิเศษช็อปสินค้าในคอลเลกชันครบ 1,000 บาทขึ้นไปต่อใบเสร็จ รับฟรี บัตรเข้าชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ชมหมูเด้งและสัตว์อื่นๆ มูลค่า 200 บาท เริ่ม 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมศกนี้ เฉพาะสาขาท็อปและท็อปฟู้ดฮอลล์ที่เข้าร่วมรายการนะคะ นายจักรพลตั้งสุทธิธรรม ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่า กระแสหมูเด้งฟีเวอร์เริ่มต้นจากคุณเบ้นอรรถพล ผู้ดูแลหมูเด้งที่ใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการสร้างคอนเทนต์ทำให้หมูเด้งได้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง อีกทั้งการสนับสนุนอย่างดีจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียว และองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย รวมถึงการต่อยอดกระแสหมูเด้งจากภาคส่วนต่างๆ ทั้งภาครัฐเอกชนและสื่อต่างๆนะคะทำให้หมูเด้งโด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศ ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ให้เดินทางมาเที่ยวที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว และทำให้เมืองไทยได้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกสำหรับความร่วมมือของเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลกรุ๊ปองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ภายใต้แคมเปญ TOPS หมูเด้ง and Friends ในครั้งนี้ เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งแคมเปญที่จะช่วยส่งต่อให้กระแสหมูเด้งยังคงสร้างปรากฏการณ์ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาที่จังหวัดชลบุรี ส่งผลช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศโดยรวมในช่วงปลายปีนี้ นายสเตฟานคูมประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มฟู้ดเซ็นทรัลรีเทลเปิดเผยว่าเพื่อร่วมฉลองโอกาสหมูเด้งครบรอบ 4 เดือนนะคะท็อปก็ได้เปิดตัวแคมเปญท็อปหมูเด้ง and Friends ที่คิดและพัฒนาขึ้นจากกระแสหมูเด้งฟีเวอร์ที่โด่งดังไปไกลทั้งในและต่างประเทศค่ะ ปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้ได้สร้างซอฟต์พาวเวอร์ที่ส่งผลกระทบเชิงบวกต่อประเทศ รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจให้แก่หลายๆธุรกิจและแบรนด์ต่างๆ เป้าหมายที่สำคัญของเราในการเปิดตัวแคมเปญนี้ก็คือการสานต่อให้กระแสหมูเด้งฟีเวอร์สร้างประโยชน์และคุณค่าต่อยอดให้แก่ลูกค้าและสังคมของเรา สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดและปรัชญา Small Act Together ที่วางจุดมุ่งหมายในการรวมพลังเล็กๆ สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ สู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนในสังคมและสิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่ สอดคล้องกับกลยุทธ์ Renew ของ Central Retail ที่มุ่งสร้างความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม รวมถึงสะท้อนปรัชญาในการดำเนินธุรกิจ CRC Care และด้วยการสร้างสรรค์สินค้าที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหมูเด้งในครั้งนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแคมเปญดังกล่าวจะช่วยสร้างการรับรู้ของแบรนด์ และตอกย้ำพันธกิจของเราในการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับสมาชิกในสังคม ผ่านการมีส่วนร่วมในการบริจาคเงิน ภายใต้แคมเปญนี้ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และดูแลสวัสดิภาพเพื่อนสัตว์นะคะทางด้านของนายจักริดจตุปัญญาโชติกุล รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาด ประชาสัมพันธ์และกิจกรรมเพื่อสังคม บริษัทเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลจำกัดในเครือเซ็นทรัลรีเทลกล่าวว่า แคมเปญ Tops หมูเด้ง and Friends นี้เป็นการใช้กลยุทธ์ Collaborative Marketing ผสานกันกับคาแรคเตอร์หมูเด้งที่ทุกคนรัก เพื่อเปิดตัวคอลเลกชันพิเศษทั้ง 4 คอลเลกชัน โดยนำเสนอความน่ารักเฉพาะตัวของหมูเด้ง ลงในสินค้าของเราโดยคัดเลือกสินค้าแบรนด์ไทย เพื่อให้ลูกค้าของท็อปส์นั้นได้สัมผัสและมีส่วนร่วม ในการสนับสนุนสินค้าคุณภาพภายในประเทศ ตอกย้ำแนวคิด Everyday Discovery ชวนค้นพบทุกวันที่ไม่ธรรมดาที่ท็อปซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ นอกจากจะช่วยสร้างการรับรู้ให้แบรนด์ ก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้มีส่วนร่วมกับแคมเปญ Tops หมูเด้ง and Friends สร้างผลลัพธ์เชิงบวกที่มีคุณค่าให้แก่สังคม โดยรายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายสินค้าภายใต้แคมเปญดังกล่าว จะนำไปบริจาคให้แก่องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ภายใต้ชื่อหมูเด้งชวนช่วยผู้ประสบอุทกภัย และดูแลสวัสดิภาพเพื่อนสัตว์นะคะ นอกจากนี้เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนแคมเปญดังกล่าว เมื่อซื้อสินค้าคอลเลกชันหมูเด้งภายใต้แคมเปญ Tops หมูเด้ง and Friends ครบ 1,000 บาทขึ้นไป รับฟรี บัตรเข้าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้จะเริ่ม 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมศกนี้ เฉพาะที่ท็อปและท็อปฟู้ดฮอลล์สาขาที่ร่วมรายการเท่านั้นค่ะ
เรื่องของกระแสใช่ไหมครับแล้วก็วันนี้เรามาร่วมกันนะครับก็ขอบคุณทางองค์การสวนสัตว์ไทยและก็อุปถัมภ์นะครับในการทำการ collab เป็นการสร้าง การต่อเนื่องของกระแสนะครับนิยมในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องการมอบสุขให้ คนไทยด้วยกันนะครับความสุขในที่นี้เนี่ยในช่วงฉลองปีใหม่เองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ส่งความสุขกลับสู่ชุมชนเช่นเดียวกันนะครับก็คือเรื่องของการเราได้มอบรายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายนะครับให้กับทางองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยและพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเพื่อเอาบอร์ดสวัสดิการของน้องครับและเพื่อนๆของน้องและก็ช่วย ผู้ประสบอุทกภัยด้วยในเวลาเดียวกัน
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพ ข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน